สำหรับวิดีโอนี้เราก็จะทดสอบขั้นตอนการติดตั้ง USB Driver นะครับสำหรับตัวสาย USB ที่เราได้ไปชุดนี้ ในซอฟต์แวร์จะมาพร้อมกับโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า USB Driver ซึ่งจะอยู่ในตำแหน่งที่เราติดตั้งโปรแกรม ตรงนี้ปกติเราสามารถตรวจสอบ device ที่เรามีอยู่ในระบบได้โดยการ พิมพ์อยู่ไปที่ Device Manager นะครับ ตรงนี้เราจะแสดงเห็นถึง list รายการ พอร์ตที่เรามีอยู่นะครับสำหรับตอนนี้เรายังไม่ได้เสียบสายเข้าไปนะครับ นี่คือพอร์ตที่มีอยู่เดิมคือ COM 1 COM 3 และ COM 4 ที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ จากนั้น สำหรับระบบปฏิบัติการตัวนี้คือ Windows 10 นะครับ เป็นแบบ 64 บิต เราลองเสียบสายเข้าไปดู นะครับ แล้วสังเกตดูว่าตัว Windows รุ่นใหม่นะครับ ก็จะทำการ Setup Driver ให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราสำหรับเครื่องนี้เราก็ต่อสาย อินเทอร์เน็ตไว้ด้วย แต่อย่างไรก็ดีนะครับ บางครั้ง มันก็อาจจะหาไม่เจอนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยก็จะขึ้น เป็นเครื่องหมายตกใจอยู่ที่ USB Serial นะครับ แต่อย่างนี้ให้เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะพยายามทำการอัปเดตนะตอนนี้ขึ้น device is ready แล้วนะครับ แต่ยังไม่พร้อมซะทีเดียวนะครับ รออีกสักนิดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่ายังไม่เห็นเป็น COM port นะครับ ซึ่งก็จะหมายถึงยังไม่สามารถที่จะใช้งานอุปกรณ์สายแปลงสัญญาณตรงนี้ได้ วิธีการก็คือเราก็ทำการติดตั้ง เจ้า USB driver ชุดนี้เข้าไปนะครับ ขั้นตอนก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าตำแหน่ง path ของ USB driver เราอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็ไปที่ตำแหน่ง path ที่เราลงโปรแกรมไว้นะครับ เราก็ copy path ตรงนี้ไว้นะครับ กด Ctrl C ที่นี่ จากนั้นเรามาที่ Device Manager เนี่ยนะครับ เราคลิกขวานะครับ เราเลือกที่ Update Driver นะครับ ถึงตรงนี้เนี่ย ให้เรา browse ไปยัง My Computer นะครับ for driver ถึงแล้วเราก็เลือกวาง path ที่เรา copy มานะครับ ตรงนี้ แล้วก็กด next ไป ครับ สักครู่หนึ่งก็จะขึ้น Windows has successfully update your driver อันนี้นะครับ จาก USB to serial เราจะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนชื่อเป็น USB serial port นะครับ ชื่อจะต่างกันกับตอนแรกนิดหนึ่งนะครับ ถึงตรงนี้ให้เราทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยคลิกขวาเข้าไปที่นี่แล้วก็เลือก Update Driver นะครับ กด browse ไปที่ก็จะยังอยู่ที่ตำแหน่ง path เดิมนะครับ ที่เรา copy มาก่อนหน้านี้ คลิกปุ่ม next ไปนะครับ ทำ2ครั้งดังนี้นะครับ เราจะได้เป็นหมายเลข COM port ปรากฏขึ้นมาที่นี่ นั่นหมายถึง การติดตั้ง driver เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เรา จะใช้หมายเลข COM port ที่เราติดตั้งใน เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับจำเลขตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็เราจะนำไปใช้อ้างอิงสำหรับโปรแกรมการควบคุมของเราต่อไปครับ